แกจบงานแล้ว คือวันนี้ได้สัมภาษณ์น้องทั้ง4คู่เลยนะ แกแต่ฉันเหยินมากเลยอ่ะ แต่แกเดี๋ยวไปตัดก่อน ตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวเอาให้ดูนะ แกมันเหยินมันฮอฟตอนนี้งานเขาแบบเคลียร์ของแล้วนะเพื่อนนี่นะ อันนี้นะ เคลียร์แล้ว เคลียร์หมดแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ก็ตรงนู้นน้ำหนึ่งเนยเขากำลังรวมพลกับแฟนคลับกันนะหนูใต้อาคารนะเห็นไหมน่ารักมากแก เฮ้ย เริ่มริมว่ะ ฉันถามคำถามแทนพวกแกด้วย เดี๋ยวแกรอดูเลย นี่เขาเก็บของแล้วเนี่ย มูฟไวอยู่เด้อ คนนี้แบบฟินมากทุกคน คือเป็นตัวแทนทุกคนเลยวันนี้มาถามคำถามให้ และเดี๋ยวรอดูนะ รอดูนะ คือแบบ เฮ้ย ชื่นใจว่ะ มันชื่นใจ มันเขิน มันเหยินว่าแก เดี๋ยวแกรอดูเลยนะ เดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวลงให้ดูนะ และคอมเมนต์เลย คอมเมนต์เมาส์มอยกันเลยแล้วเดี๋ยวอีมาเหมือนเดิมค่ะ